รังสีเอกซ์ เป็นรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นในช่วง สิบ ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาโนเมตร ตรงกับความถี่ในช่วง สามสิบ ถึง สามหมื่น เพตาเฮิรตซ์ ในเบื้องต้นมีการใช้รังสีเอกซ์สำหรับถ่ายภาพเพื่อการวินิจฉัยโรคและงานผลึกศาสตร์ รังสีเอกซ์เป็นการแผ่รังสีแบบแตกตัวเป็นไอออนและมีอันตรายต่อมนุษย์ รังสีเอกซ์ค้นพบโดยวิลเฮล์ม คอนราด รินเกน เมื่อ คศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า
แสงที่ตามองเห็น Visible Light กับรังสีเอ็กซเรย์ ท่านทราบหรือไม่ว่าแสงที่ตามองเห็นกับรังสีเอ็กซ์มีอะไรที่เหมือนกัน มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างครับ เหมือนกันคือแสงที่มองเห็นและรังสีเอ็กซ์เป็นรังสีที่อยู่ในกลุ่มของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า Electromagnetic Radiation แสงที่ตามองเห็นมีความยาวคลื่นยาวอยู่ระหว่าง สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย นาโนเมตร แสงจะประกอบด้วยแสงสีต่างๆ ได้แก่ สีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด และแดง ไม่สามารถทะลุทะลวงผ่านวัตถุได้ ข้อแตกต่างรังสี เอ็กซ์ มีความยาวคลื่นสั้นอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่ง นาโนเมตร รังสี เอ็กซ์ ไม่สามารถมองเห็นได้ สามารถทะลุทะลวงผ่านร่างกายได้ อาจทำให้เกิดเสี่ยงต่อชีวิต ต่อภัยสิ่งมีชีวิต แสงที่ตามองเห็นหรือแสงสว่าง แสงนี้จะตกกระทบกับวัตถุและสะท้อนเข้าสู่กล้องบันทึกภาพเมื่อผ่านกระบวนการสร้างภาพก็จะได้รูปภาพมองเห็นผิวภายนอกร่างกาย เหมือนกันคือทำให้เกิดภาพแต่ลักษณะทางภาพแตกต่างกัน
โทษของรังสีเอ็กซ์ หนึ่ง ได้รับรังสี สามถึงห้า เกรย์ ไขไขกระดูกไม่มีการสร้างเม็ดเลือด อาจเสียชีวิตถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยอาจเสียชีวิตภายใน สามถึงหกสิบ วัน สอง ได้รับรังสี ห้าถึงสิบห้า เกรย์ มีผลต่อระบบทางเดินอาหาร ทำให้มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน อาจเสียชีวิตภายใน สิบถึงยี่สิบ วัน สาม ได้รับรังสีมากกว่า สิบห้า เกรย์ มีผลต่อระบบประสาท อาจทำให้เสียชีวิตภายใน หนึ่งถึงห้า วัน
คุณสมบัติของรังสี เอ็กซ์ หนึ่ง เดินทางเป็นเส้นตรงด้วยความเร็วเท่ากับความเร็วของแสงสว่างธรรมดาคือ หนึ่งแสน แปดหมื่นหกพัน ไมล์ต่อวินาทีหรือ สามคูณหนึ่งพันสิบ เซนติเมตรต่อวินาที สอง ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า สาม สามารถฉายให้ผ่านทะลุวัตถุทึบแสงเช่นร่างกายมนุษย์ได้ สี่ เป็นพลังงานในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ไม่มีอานุภาพจึงไม่มีมวลและไม่มีน้ำหนัก ห้า เมื่อผ่านเข้าไปในวัตถุหรือสาร รังสีจะถูกดูดกลืนไปโดยสารนั้นๆมากหรือน้อยแล้วแต่ความหนาแน่นของสารนั้น ถ้าสารมีความหนาแน่นมากเช่นกระดูกก็ดูดกลืนรังสีเอ็กซ์ไว้ได้มากทำให้รังสีผ่านไปได้น้อย ถ้าสารมีความหนาแน่นน้อยเช่นอากาศก็ดูดกลืนรังสีไว้ได้น้อยทำให้รังสีผ่านไปได้มาก
หก เมื่อผ่านไปในอากาศหรือก๊าซจะทำให้เกิดการปล่อยประจุไฟฟ้า ถ้าเราวัดประจุไฟฟ้านี้แล้วจะนำไปคำนวณจำนวนของรังสีเอกซ์ที่ผ่านไปในอากาศหรือก๊าซนั้นได้ จึงเป็นการวัดจำนวนรังสีทางอ้อม เจ็ด ทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อฟิล์มถ่ายรูปหรือกระดาษอัดรูปได้เช่นเดียวกับแสงสว่างธรรมดา
กระบวนการเกิดหรือการผลิตรังสีเอกซ์โดยฝีมือมนุษย์และในธรรมชาติมีอยู่สองวิธีใหญ่ๆ คือ หนึ่ง เป็นวิธีผลิตรังสีเอกซ์โดยการยิงลำอนุภาคอิเล็กตรอนใส่แผ่นโลหะ เช่น ทังสแตนเลส อิเล็กตรอนที่เป็นกระสุนจะวิ่งไปชนอิเล็กตรอนของอะตอมโลหะที่เป็นเป้าหมาย ทำให้อิเล็กตรอนที่ถูกชนเปลี่ยนตำแหน่งการโคจรรอบนิวเคลียสเกิดตำแหน่งที่ว่างของอิเล็กตรอนในการโคจรนิวเคลียสเดิม สอง เป็นวิธีผลิตหรือกำหนดรังสีเอกซ์จากการเคลื่อนที่ของอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า เช่น อิเล็กตรอน โปรตอน หรืออะตอมอย่างมีความเร่ง คือ อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเหล่านี้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงขึ้นแล้วก็เป็นธรรมชาติของอนุภาคประจุไฟฟ้าเหล่านี้เอง